ก็เสร็จจากภารกิจแล้วเรียบร้อย ตอนเช้าตอนเที่ยง ตอนกลางเว้น ค่ำๆมาก็ทำหน้าที่ ภารกิจเดิมๆภารกิจเก่าๆ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม มาสุมไฟให้งัว วิธีสุมไฟไล่ยุงให้งัวก็มีขี้งัวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอามาใส่เนี่ย เอามาใส่กองไฟนี่ให้มันไหม้ควนหิมหิมมันก็สิหมอยู่เบิดคืน พุ่นล่ะพี่น้อง ใส่ไล่ยุงไปนำ ใส่ไปเรื่อยๆใส่หลายๆก็ได้ก็ให้เป็น ก้อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นก้อนมันเพียงคอยไหม้หินหินคืออยู่ใน งานไร่งานนาเฮาตอนไฟไหม้นาไหม้งานนานั่นเฮาจูดเฟืองล่ะ มันก็ซ้ำกันกับเฮาจุดยากันยุงนั่นล่ะจุดยาไล่ยุง อันนี้มันก็เป็นขี้งัวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอามาฝากกัน เอาละเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาหามาใส่อีกตัวแห้งๆ ขี้งัวแห้งยามฝนเนี่ยมันก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องอยู่ข้างนอก อยู่ในคอกคือกันนี่ก็ได้อยู่ ในกระสอบที่หายไว้ เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากกันครับพี่น้อง นั่นควนแล้วได้พี่น้องควนแสบดังแล้ว มันก็บ่ลุกเป็นไฟตัวมันก็ควนหมอยู่เบิดคืน ยิ่งเป็นขี้ฝุ่นที่เฮาได้สมแก่ใบแห้งแต่ดีแห้งได้พี่น้องเด้อ มันควนมันแงดแสบดัง ไฟมันก็บ่ลุกขึ้นมาได้พี่น้องบาดนี้ไฟมันก็บ่ลุกก็มีแต่ควนที่ละควนหมอยู่เบิดคืน ติดกินแงดแงดแหละพี่น้องเอ้ยแสบดังเข้ามาแล้วนี่เพราะว่า ขี้งัวนั่นมันก็มีทั้งแกบ มีทั้งขี้ทั้งเงียวมันก็สิหมักหมมอยู่ใน ขี้มันน่ะนะพี่น้องได้ผลเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดีกว่าเฮาสิ แบกโดนฟืนสุมเฟืองลุกบึ้มๆขึ้นเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งทีละควนนี่ก็สิหมอยู่เบิดคืนแล้วนี่ ใส่ซ้ำนี่ก็สอดแจ้งอยู่ดอกพี่น้อง สอดแจ้งอยู่ใส่ซ้ำนี่ ก็ค่ำมาแลงมา ก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ คลิปนี้ผมก็ได้ภูมิปัญญา มาฝากพี่น้องนะครับอีสาน ยูทูป แน่เหยียบแน่ เบิ่งตีล่ะ ไปเคลียร์ใส่เจ้าของจังสันเนาะ โอ้ ม่างขี้ไฟแหละพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เอามา ลงในคลิป สร้างภูมิปัญญาให้พี่น้องได้เบิ่ง น่ะขนาดขนาดงัวเด้อพี่น้องขนาดงัวยังมีการสมัครไอเลยครับ นี่ครับ เอามาฝากพี่น้อง ไล่ยุงในคอก ตอนค่ำๆแลงๆ ตะเว็นก็ตกดินแล้วล่ะ ผมก็ได้มาเอางัวเข้าคอกแล้วก็ สุมฟืนสุมไฟ ไล่ยุง วิธีไล่ยุงก็ที่ผมบอก แนวนี้ล่ะครับคลิปนี้ล่ะ ก็เอามาฝากกันครับภูมิปัญญาชาวบ้านแต่พ่อแต่แม่ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว นี่ครับ มันก็สิหมอยู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ควร บ่ต้องมีโดนฟืนโดนไฟ ท่อนม่วงท่อนไม้มากรีด นี่เราเอาขี้งัว มากองจั่งซี้ก็มันก็บ่เกะกะในคอกเราตั่วล่ะพี่น้อง ก็บ่เกะกะ ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม คลิปคลิปนี้ครับ
เอมากมากที่ไฟ
คลิปหน้าก็จั่งพ้อ กันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
ไฟกำลังลุกนะควนกำลังควนนะมาเตะออก จะแม่นเล่าครับ ติดแล้วก็ไข่